เกิดขึ้นในประเทศไทยแบบนี้มาประมาณ เก้าสิบ ปี แต่ประเด็นคือยุทธวิธีที่เปลี่ยนแปลงไป ที่ผ่านมามีการหักปากกาเซียนมาหลายรอบ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของก้าวไกลที่มีคนยืนยันฟันธงว่าพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน แต่สุดท้าย ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับที่สำคัญถูกศาลรัฐธรรมนูญพักการทำงาน สิ่งที่น่าสนใจหลังจากนี้ดูกันแล้วฮะนักวิเคราะห์ โดยเฉพาะตะวันตก นักวิเคราะห์ในประเทศไทยมีหลักคิดในทิศทางเดียวกันนะฮะว่า ก้าวไกลจะต้องได้เป็นรัฐบาลถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลจะเกิดความวุ่นวายแน่นอนแต่ในข้อเท็จจริงจับตามองให้ดีการเมืองในประเทศไทย ลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในลวงมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริงนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้มาอยู่กันในรถบ้านอีกรอบหนึ่งนะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศคราวนี้นักวิเคราะห์ต่างประเทศได้มองสถานการณ์ในประเทศไทยว่าจะขาดความสงบในระยะยาวเลยทีเดียว เริ่มต้นก็ยูเครนก่อนแล้วกันนะฮะก็เริ่มทำการแผลงฤทธิ์เรือบรรทุกน้ำมันรัสเซียถูกโดรนทำการโจมตีในช่องแคบเคิร์ต ในสะพานไครเมียเมื่อสองวันที่แล้ว เรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติรัสเซียถูกโดรนนะครับ ทางทะเลโจมตีความเสียหายบริเวณช่องแคบเคิร์ตนะครับส่งผลทำให้สะพานที่เชื่อม แหลมไครเมียกับ แผ่นดินใหญ่รัสเซียต้องปิดการสัญจรชั่วคราวนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือเจอดีแน่นอนฮะรัสเซียก็ เตรียมที่จะ ประกาศ แก้แค้นอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากโดรนโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของเอกชน รัสเซียประกาศจะลงโทษยูเครนต่อกรณีใช้โดรน ทะเลลำหนึ่งนะครับโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันเอกชน ใกล้ช่องแคบเคิร์ตในสิ่งที่พวกเขาประณามว่าเป็นการก่อการร้าย ที่คุกคามชีวิตและลูกเรือเสี่ยงก่อหายนะด้านสิ่งแวดล้อมในวงกว้างคราวนี้ก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่แน่นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะ สไนเปอร์หญิงของยูเครนก็มีการเปิดเผยเปิดอก ไฟปัญหาเหยียดเพศ ในกองทัพยูเครนคือภารกิจควบคู่กับการต่อสู้กับทหารของรัสเซีย สาวยูเครนรักชาติไม่กลัวตายสมัครเป็นทหาร เพียงเพื่อที่จะต่อสู้ศึกสองด้าน คือทั้งลุยสมรภูมิปฏิบัติการภารกิจ เอาชนะฝ่ายรัสเซียให้บรรลุผล และยังต้องไฟกับการเหยียดผิวภายในกองทัพของตนเอง สกู๊ปจาก บี บี ซี เจาะลึกเรื่องราวเรื่องการสัมภาษณ์ สามทหารหญิงนะฮะ ซึ่งเป็นถิ่นฟ้าเหลือง ซึ่งเผชิญสารพัดกดดันจากปรากฏการณ์ เซ็กซิมส์นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเพศนะครับกดดันด้วยเงื่อนไข เพศสภาพการดูหมิ่นศักยภาพแม่หญิงไฟเตอร์ ไปจนถึงความไม่เท่าเทียมในศักดิ์ศรีและสิทธิระหว่าง ทหารหญิงกับชายอีกทั้งยังมีการล่วงละเมิดในเรื่องของ ร่างกายด้วยนะครับวิจารณ์กันยับเลยทีเดียวฮะสาวใหญ่บราซิลเปิดโอลิเฟรนนะครับให้ลูกชายถ่ายคลิปให้ โซเชียลมีการวิจารณ์นะครับสาวใหญ่ดาวโอลิเฟรนชาวบราซิลใช้ลูกชายตัวเองถ่ายคอนเทนต์แซบนัวเนียกับชายอื่น แต่ฝ่ายลูกชายบอกไม่มีปัญหานะครับแอนเดรซา อูรัสหญิง สาววัยสามสิบห้าปี อดีตนางงามมิสบัมบัม กำลังตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังจากเผยเปิดเผยว่า คลิปโอลิเฟรนบางส่วนของเธอถูกถ่ายทำโดยอาเธอร์ อูรัชนะครับลูกชายวัยสิบแปดปีของเธอเอง เรื่องนี้แดงขึ้นหลังจากที่ อาเธอร์เปิดไลฟ์สอบถามในอินสตาแกรม และมีคนถามเขาว่าคุณถ่ายโอลิเฟรนนะครับให้แม่คุณเองหรือเปล่านะครับซึ่งอาเธอร์ตอบกลับว่าใช่ผมดูเป็นคนจังไรขึ้นมา เลยใช่ไหมกล่ะนะฮะก็เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันในโซเชียลมีเดีย นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งยั่วถึงบ้านฮะปรากฏว่ารัสเซีย ต้องส่งซูสามสิบนะครับเข้าทำการสกัดกั้นหลังโดรนสังหารสหรัฐอเมริกาโผล่เหนือทะเลดำรัสเซียต้องส่งเรือ ขออภัยฮะต้องส่งเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบ ขึ้นท้องฟ้าเพื่อป้องกันการล่วงละเมิดเขต แห่งรัฐ โดยโดรนทหาร ยู เอส เอ็ม คิว ไนน์ Reaper นะครับแห่งกองทัพอเมริกันเหนือท้องฟ้าทะเลดำ เหตุซึ่งเกิดท่ามกลางความตึงเครียดขั้นสูงในภูมิภาค ท่ามกลางปฏิบัติการรุกรานของยูเครนกับมอสโก นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะ หยุดการยั่วยุนะรัสเซียก็เร้า ยู เอ็ม ประนาม สหรัฐอเมริกาจัดหาอาวุธให้กับไทเปนะครับซึ่งกำลังเปลี่ยนไต้หวันเป็นยูเครนสอง สหประชาชาติต้องประณามสหรัฐอเมริกาฐานจัดหาอาวุธให้กับไต้หวันเพราะว่าพฤติกรรมยั่วยุเหล่านี้เสี่ยงโหมกระพือความขัดแย้งครั้งใหญ่ กับจีนจากความเห็นของประธานสภาผู้แทนราษฎรของรัสเซียในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอิหร่านติดอาวุธโดรนขีปนาวุธให้กองทัพเรือนะครับหลังสหรัฐอเมริกาเตรียมส่งกองกำลังเข้าอ่าวเปอร์เซีย อิหร่านติดอาวุธโดรนและขีปนาวุธพิสัยทำการ หนึ่งพัน กิโล แก่กองทัพเรือแห่งกองกำลังพิทักษ์ การปฏิวัติอิหร่านตามรายงานของสำนักข่าวหลายแห่งของอิหร่าน การเคลื่อนไหวที่มีขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเสนอจัด กำลังปกป้องบรรดาเรือสินค้าที่ล่องผ่านช่องแคบฮอร์มุส ในอ่าวเปอร์เซียซึ่งถ้าสหรัฐอเมริกาไม่สามารถ มีเรือผ่านช่องแคบเฮอร์มุสได้นะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือสหรัฐอเมริกาจะลำบากหนักเลยทีเดียวนะครับสายเหี่ยวตัวพ่อนะฮะมีการแฉทรัมป์มีแผนถอนสหรัฐอเมริกาพ้นนาโต้หากเป็นประธานาธิบดี มีความเป็นไปได้ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาจะถอนอเมริกันและมหาอำนาจทางทหารใหญ่ที่สุดของโลก ออกจากองค์การสนธิสัญญา แอตแลนติกเหนือหรือนาโต้หากว่าเขาชนะศึกเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ จากคำกล่าวอ้างของจอห์นโบลตันนะครับอดีตที่ปรึกษาทำเนียบขาวซึ่งกลับกลายมาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทรัมป์ ตอนนี้เพนทากอนก็เดือดเลยทีเดียวฮะสองทหารเรืออเมริกันเกิดในจีนนะครับโดน เอฟ บี ไอ จับ ลักลอบเป็นสายลับให้กับทางปักกิ่งนะครับถ่ายรูประบบเรดาร์ฐานโอกินาวา ข้อมูลระบบเรือพิฆาตสหรัฐอเมริกาแลกค่าตอบแทนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าว เอ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าทหารเรือเชื้อสายอเมริกันสองคนคือจินเฉาเหวยวัย ยี่สิบสอง ปีและเหวินเฮงเจ้าวัย ยี่สิบหก ปีโดนจับดำเนินคดีนะครับฐานเป็นสายลับให้ปักกิ่งลักลอบส่งข้อมูลอ่อนไหวทางทหารสหรัฐอเมริกา พบถ่ายรูประบบเรดาร์ของสหรัฐอเมริกาในโอกินาวาโอนถ่ายข้อมูลเทคนิคระบบ พิฆาตสหรัฐอเมริกาข้อมูลสำคัญทางเทคโนโลยีพร้อมแผนการซ้อมรบเอเชียแปซิฟิกพบได้ค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ทหารเรืออเมริกันต้นเรื่องเกิดในจีนถูกปักกิ่งฮะติดต่อให้เป็นสายลับกำลังขอสัญชาติสหรัฐอเมริกา และมีความรู้ความสามารถด้านอินโดแปซิฟิกเกิดหลังจากที่ประธานสภาคองเกรสครับออกปากหนักใจเจอแลบเถื่อนจีน รัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะมีหนูเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์เกือบ หนึ่งพัน ตัวพร้อมไวรัสโควิด ไวรัส เอช ไอ วี และไวรัสร้ายอื่นๆด้วย นะครับอีกปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนักวิเคราะห์ต่างชาติมองว่าประเทศไทย จะมุ่งสู่ความสงบนะฮะไม่ได้ในระยะยาว หลังก้าวไกลถูกผลักให้ไปเป็นฝ่ายค้าน ไทยอาจเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยาวนานแห่งสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมือง แม้ว่ารัฐบาลใหม่ก้าวเข้าสู่อำนาจและจะได้เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่หลังจากที่พรรคก้าวไกลได้รับชัยชนะในศึกเลือกตั้งถูกกีดกันออกจากการจัดตั้งรัฐบาลชุดถัดไปการเคลื่อนไหวของ Channel News Asia อ้างความเห็นของผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองซึ่งชื่อว่าดอกเตอร์เควิน เฮวิสันศาสตราจารย์ด้านเอเชียศึกษาณมหาวิทยาลัยแคโรไลนาได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ Asia First ของสำนักข่าว Channel News Asia นะฮะบอกว่าเราอยู่ในน่านน้ำที่มืดมนและไม่คุ้นเคยมากสำหรับไทย และมีข้อตกลงอย่างลับๆมากมายกำลังเดินหน้าในขณะที่ประชาชนถูกกีดกันอยู่วงนอก ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกา กับทางฝั่งรัสเซียหนักยิ่งขึ้น นะครับตอนนี้มีการสนับสนุนให้ยูเครนทำการโจมตีเรือสินค้าของทางฝั่งรัสเซีย รัสเซียก็มีการประกาศที่จะเอาคืนอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันรัสเซียก็กล่าวโจมตีการกระทำของสหรัฐอเมริกานะครับที่ไปขายอาวุธ ให้กับทางไต้หวัน และก็บอกว่าสิ่งที่สหรัฐทำอยู่กำลังจะทำให้ไต้หวันกลายเป็นยูเครนภาคสองนะครับเพื่อมีเป้าหมายในการขายอาวุธ นะครับเพื่อสร้างรายได้เป็นสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจและแน่นอนนะเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของพรรคการเมืองอย่างก้าวไกล นักวิเคราะห์นะครับมองว่าพรรคใดก็แล้วแต่ นะฮะถ้าไม่ยอมให้ทางก้าวไกล เป็นรัฐบาลความสงบในประเทศไทยก็จะเกิดขึ้น ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลโดยไม่มีก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาลด้วยก็จะเกิดความวุ่นวาย นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ในฝั่งของสหรัฐนะฮะก็ให้การสนับสนุนฝั่งก้าวไกลเป็นหลัก นะฮะแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะสิ่งที่เขาวิเคราะห์นั้นผมเรียนหุ้นส่วนเลย ไม่เป็นความจริงหรอกนะฮะและผมเรียนว่าหุ้นส่วนใจเย็นๆนะฮะเหตุการณ์ต่างๆมันกำลังประจักษ์มากขึ้น การเริ่มต้นของวิกฤตศรัทธาของฝั่งเพื่อไทยก้าวไกลกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเราคงเห็นกันอยู่ นะครับวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะฝั่งก้าวไกลกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะฮะที่ผ่านมา บทเรียนที่สำคัญและไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของไทย คือการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับและไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของโลก ประเทศไทยกลับเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหา อย่างที่ทั่วโลกไม่คาดคิดว่าประเทศไทยจะทำได้ ส่วนเรื่องแก้ไขปัญหาทางการเมืองง่ายยิ่งกว่าโควิด สิบเก้า เพราะว่าโควิด สิบเก้า เราไม่เห็นตัวละครอะไรเลย แต่ การเมืองเกิดขึ้นในประเทศไทยแบบนี้มาประมาณ เก้าสิบ ปีแต่ประเด็นคือยุทธวิธีที่เปลี่ยนแปลงไป ที่ผ่านมามีการหักปากกาเซียนมาหลายรอบ นะครับโดยเฉพาะ เรื่องของก้าวไกลที่มีคนยืนยันฟันธงว่าพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน แต่สุดท้าย ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับที่สำคัญถูกศาลรัฐธรรมนูญพักการทำงาน สิ่งที่น่าสนใจหลังจากนี้ดูกันแล้วฮะนักวิเคราะห์ โดยเฉพาะตะวันตก นักวิเคราะห์ในประเทศไทยมีหลักคิดในทิศทางเดียวกันนะฮะว่า ก้าวไกลจะต้องได้เป็นรัฐบาลถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลจะเกิดความวุ่นวายแน่นอนแต่ในข้อเท็จจริงจับตามองให้ดีการเมืองในประเทศไทย ลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในลวงมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริงนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน